สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรักเกียรติฟาร์มนะครับ
แล้วก็
เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาสัมภาษณ์ลุงปูนครับ ซึ่งเป็นพ่อค้าโคกระบือครับว่าจะมีปลายทางไปที่ไหนนะครับสำหรับกระบือชุดนี้นะครับ อ่าคุณลุงปูนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าสำหรับชุดนี้อ่าปลายทางจะเดินทางไปที่ไหนครับควายชุดนี้
นี่จะเอาไปลงที่บ้านก่อนพักก่อนเดี๋ยวจะมีรถพ่วงมาอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ อ๋อไปลงที่บ้าน
ลงที่บ้าน
บ้านอยู่ที่จังหวัดที่ที่ที่ไหนที่ไหนครับ
บุรีรัมย์เรานี่แหละ
อ๋อบุรีรัมย์เราเนาะ
ครับ
อ๋อปลายทางอันดับแรกครับไปลงที่บ้านครับ
ที่บ้านก่อน
บุรีรัมย์อำเภอกระสังเนาะคุณลุง
กระเบอร์กระสัง
อืม ชุดนี้ก็ประมาณได้กี่ตัวครับ
นี่ของพ่อด้วยกับแปดเจ็ดตัวกี่ตัว
เจ็ดตัวเนาะ
ตัว
โอ้
เจ็ดแปดตัวแปดตัวใช่ไหมเจ็ดตัวแล้ว
แปดตัว มีแต่ตัวอ้วนๆบึกๆเลย
แปดตัว อ่า
บรรจุได้ประมาณกี่ตัวครับแบบแน่นๆหน่อยพอดีพอดี
ค่ารถนี่มันก็ประมาณสิบสี่ตัวแน่น
สิบสี่ตัวเนาะ
แน่นก็สิบตัวตัวใหญ่
โอ้ ตัวใหญ่ อืม
ถ้าตัวเล็กก็ยี่สิบ
อืม เดี๋ยวให้คุณลุงพาไปดูบรรยากาศใกล้ๆหน่อย
อืม
ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลย
ดูเลยใหญ่อ้วน
นี่ครับ
ๆตัวผู้ใหญ่ด้วย
ตัวผู้ใหญ่อยู่ด้านในเนาะ
ด้านใน
นี่อืมคุณลุงแกเป็นพ่อค้าครับ โคกระบือครับ ซื้อมาแล้วก็ขายไปครับ
ซื้อมาขายไปอย่างกับพ่อ
อืม คุณลุงยึดอาชีพนี้ประมาณกี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้นานแล้วสามสิบปีแล้วมั้ง
โอ้โห
ตั้งแต่พศยี่สิบเก้า
ตั้งแต่พศยี่สิบเก้าครับประมาณสามสิบกว่าปีเนาะ
ยี่สิบเก้า สามสิบกว่าปี
แล้วแนวแนวทางล่ะคุณลุงเอ่อ มีแนวทางมายังไงจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นก็เริ่มซื้อนี่แหละเริ่มเริ่มซื้อใหม่ๆครับมันก็ไม่เท่าไหร่เนาะสมัยแต่ก่อนควายมันถูก
อ๋อ
ตัวละสามสี่พัน
แต่ก่อนเนาะ
ตั้งแต่พศยี่สิบเก้าพศสามสิบ
อืมพศยี่สิบเก้าสามสิบนี่ควายยังไม่แพงเนาะราคาถูก
เออมันถูก ยังไม่แพงทำนามันก็ไม่ไหวต้องหาอาชีพเสริม
อืมมันเป็นอาชีพเสริม
ว่าซื้อวัวซื้อควาย
ซื้อวัวซื้อควายเป็นพ่อค้า ปัจจุบันนี้หันมาเป็นอาชีพหลักเลยใช่ไหมคุณลุง
มันก็ไม่หลักเท่าไหร่หรอกก็ทำนาด้วย
อ๋อ คุณลุงมีอาชีพ
ซื้อซื้อซื้อประจำนั่นแหละ
ซื้อประจำครับ แล้วก็
อืม
เอ่อทำนาด้วยเกษตรกรด้วย
ทำนาด้วยทำอ้อยด้วย
ทำอ้อยด้วย
เออมันผสมกันไป
อืม นี่ครับ
ไม่ใช่จะยึดอาชีพซื้อควายอย่างเดียว
ครับผมอืม
มันต้องเอาหลายอย่าง
วันนี้คุณลุงกำลังรออีกหนึ่งตัวครับกำลังมาขึ้นรถครับ
รออีกหนึ่งตัว
เดี๋ยวดูบรรยากาศภายในนิดนึง
เออ
ในรถก็จะนี่ครับ แต่ละตัวก็อุดมสมบูรณ์ครับ
อุดมสมบูรณ์พวกนี้มันอ้วน
มีแต่ตัวอ้วนเลยครับ พวกนี้เท่าเทียมกันหมดเลย
เกิดพึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ตัว
เจ็ดตัว
ตัวแปดยังไม่ขึ้นกำลังจะขึ้น
นี่ตัวแปดกำลังจะขึ้นครับเดี๋ยวให้คุณลุง
อืม
เตรียมพร้อมกับ นี่ครับ
มาอีกคน แล้ว แล้ว ช่วงช่วงมันเป็นสีดำ
ฮะ เออ ไงเนาะเพื่อนเลย
วันนี้คุณลุงก็ รออีกหนึ่งตัวครับถ่ายครับเอา มาจากรถกระบะแล้วก็จะขึ้นสิบล้อครับ
หกล้อก็ว่าไป
ตามคนคนผล
ตัวนี้ตัวผู้ครับกำลังอ้วนเลยครับตัวนี้ โครงสร้างกระดูกครับอย่างอ้วนครับเดี๋ยวเรามาดูวิธี
ไปต่อ
การ เอากระบือขึ้นรถครับ นี่ครับ ด้วยประสบการณ์สามสิบกว่าปีครับ
ทำมาเรื่อยๆ
นี่ครับทำมาเรื่อยๆประสบการณ์สามสิบปีครับระดับปรมาจารย์ครับคุณลุงปูน นี่ครับ
สามสิบกว่าแล้วนี่นี่กับพศหกสามเนาะ
นี่ครับไม่มี
ประมาณสามสิบสี่ปี
บอก บอกมาเลยว่าเด็กนี่เด็กสร้างคนนี้
อยู่นี่ยัง
ประสบการณ์ครับไม่มีการ กลัวครับ นี่ครับแบบ ง่ายดายครับขึ้นรถ ตัวที่แปดครับ
ดูสิ่งจริงเลย
ซื้อซื้ออยู่หัวกันไดเฮียนเลยบ่ ซื้ออยู่ขึ้นหัวกันไดเฮียนเขาเลยบ่
โอ้กระบันสาขากระบันตะไลเนาะ มาตะไลเพิ่นว่า บ่ได้ดอกเจ้าบ่แม่นตะไลอ่ะ ต้องไปเปลี่ยนชื่อก่อน เปลี่ยนชื่อจากต่อเป็นนายไลไอ้สิได้ เป็นช่อง YouTube ป่ะพี่ ช่องไหน
รักเกียรติฟาร์มครับ
เดี๋ยวจะไปติดตามให้
ครับผม
ชาแนลดิ
ขอบคุณมากเลย
มั่วดูชาแนล
พวกเกการแสดงบ่
เอาค่ารถอ่ะ เอาค่ารถนะป้าวะ ฮะ เอาค่ารถไปเรื่อยๆเอาไป
ไปขึ้นไปเล่นนะ
นี่ครับบรรยากาศครับ แปดตัวครับอ้วนๆ ปลายทางอยู่ที่กระสังครับคุณลุง จะไปพักที่กระสังนะครับแล้วก็จะมีพ่อค้ารายใหญ่มารับอีกทีหนึ่งครับ เพื่อที่จะไปที่จังหวัดสระแก้ว
มันบ่ขาดหรอก ครับโชคดีลูก
ครับครับโชคดีโชคดี เอ็ดปิงปึ๊บเนี่ยเวียมซีสเมา เบาเมาลูกบอลสเมา
น่าครับแล้วก็เนาะ
เตเนี่ยนี่มีมีอาร์พีเลยนะลูกบอลสเมาเนี่ยมันมันโย กันแต่บางไอ้มาโยตอนปลื้อถ่ายจริงนะแต่ กันแต่มาโยลืมจะแล้วไม่รู้ว่าจะเกิดอะไร
ลุงแล้วไปทางเอ่อ ไปที่ไหนต่อนะพักที่บ้านที่กระสัง
พักที่บ้านที่กระสัง แล้วก็ เขาจะมารับอีกต่อหนึ่งรถพ่วงมาเอาอีกต่อหนึ่งไปลงที่สระแก้ว
อ๋อ อ๋อ รถพ่วงมารับอีกต่อหนึ่งที่จังหวัดสระแก้วเนาะ
เออ เออที่จากสระแก้วจะมาที่บ้านลุงที่กระสังลงไปสระแก้วคืน
อืม
แล้วจะข้ามไปเวียดนาม
โอ้ก็จะถูกส่งออกไปที่จังหวัดเวียดนาม
เยสมุยจูนเกิด
นี่ครับท่านใดที่มีโคกระบือนะครับ ที่อยากจะ ขาย เดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์โทรคุณลุงปูนไว้นะครับ ติดต่อโทรมาได้เลยนะครับ ระยะทางใกล้ๆเดี๋ยวคุณลุงว่างสะดวกก็จะ แวะไป ดูให้นะครับ ถูกราคาถูกใจก็คุยกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับรักเกียรติฟาร์มด้วยนะครับ สวัสดีครับผม